หลังจากที่แม่นางจื่อเยียน ตัวเธอก็ได้ระเบิดพลังจักรพรรดิมังกรนั้นออกมาทำการปลดปล่อยแรงกดดันข่มผู้คนที่อยู่บริเวณรอบๆแห่งนี้นะครับซึ่งในด้านความสามารถของจักรพรรดิมังกรนั้น มันก็แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ คนที่มีความแข็งแกร่งที่ต่ำไปกว่าระดับจักรพรรดิมังกร พวกเขาเองก็เลยไม่สามารถต้านทานแรงกดดันนั้นได้นะครับ ในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าจักรพรรดิมังกรในเกาะมังกรถือได้เลยว่าเป็นจุดสูงสุดแล้วในตอนนี้นะครับทางด้านของท้าวโสจากเผ่ามังกรอุดร ในตอนนี้เขาที่ได้เห็นแม่นางจื่อเยียน สามารถที่จะเสริมความแข็งแกร่งของตนเองกลับมาได้ หรือว่าสายเลือดราชวงศ์ของจักรพรรดิมังกรนั้นได้ปรากฏตัวมาแล้ว ตัวเขานั้นถ้าเกิดว่าคิดสู้ต่อไป เกรงว่าก็คงจะไม่สามารถที่จะเอาชนะได้ และก็อาจจะต้องตายอยู่ยังสถานที่แห่งนี้ ในตอนนี้ก็ต้องรีบเพ่นหนีออกไปจากที่นี่เพื่อที่จะเอาชีวิตรอดก่อนเท่านั้นนะครับถึงแม้ว่าทางด้านของพี่ชายให้ชิง อยากจะตามไปเพื่อจับตัวกลับมาให้จงได้ เพราะการคิดที่ก่อกบฏถือได้เลยว่าเป็นโทษหนักสามารถที่จะประหารชีวิตได้เลย แต่ทางด้านของจือเยียนก็ได้ห้ามเอาไว้ ปล่อยให้คนพวกนั้นไป ถ้าเกิดว่าพวกนั้นคิดวางแผนที่จะก่อกบฏอีก พวกเขาก็จะจัดการพวกนั้นให้หมดในภายหลังเหมือนกันนะครับ ก็รอดูกันต่อไป ส่วนทางด้านของเหล่ากลุ่มเกาะมังกรอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกาะมังกรประจิมรวมถึงเกาะมังกรทักษิณนะครับ พอจักรพรรดิมังกรได้ปรากฏตัวขึ้น พวกเขาก็ไม่จำเป็นที่จะอยู่อีกต่อไปแล้ว ในตอนนี้ก็ต้องรีบถอยทัพเพื่อออกไปจากสถานที่นี้ แต่พวกเขานั้นก็ยังมีความคิดเหมือนกันนะครับ ที่อยากจะขึ้นครองบัลลังก์กลายเป็นผู้นำเผ่ามังกรคนใหม่ ในตอนนี้ก็ต้องรีบมุ่งเดินทางกลับเพื่อไปวางแผนในการจัดการในภายหลังอีกด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของจือเยี่ยนในตอนนี้ หลังจากที่ได้มาเจอกับสภาพของพระเอกแล้ว พระเอกพลังจิตวิญญาณแห่งเหือดนะครับ หลังจากที่ใช้ระยะเวลานานแสนนานในการช่วยแม่นางจือเยี่ยนดูดซับผลมังกรต้นกำเนิดนะครับ ในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าไม่มีแรงแม้แต่กระทั่งยุกยืนอีกต่อไปนะครับ สุดท้ายแล้วแม่นางจือเยี่ยนก็ใช้โลหิตของเธอดูดซับเข้าไปในร่างกายของพระเอกโดยตรง เพื่อที่จะช่วยให้พระเอกนั้นสามารถฟื้นฟูความแข็งแกร่งนั้นกลับมาเป็นปกติได้ แต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้หมดสติล้มลงไปเหมือนกันนะครับ ก็ได้บอกให้พี่ชายเฮยชิงให้ช่วยดูแลพระเอกในตลอดระยะเวลาต่อจากนี้นะครับ ตัวเขาก็ต้องรีบพาพระเอกไปพักผ่อนเหมือนกัน และเมื่อระยะเวลาล่วงเลยผ่านไปไม่กี่วัน ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าพระเอกจะสามารถฟื้นฟูความแข็งแกร่งกลับมาได้เป็นปกติแล้วนะครับ ซึ่งตื่นขึ้นมาพระเอกก็เรียกหาแม่นางจือเยี่ยนเลยนะครับผม ก็กลัวว่าตัวเธอนั้นจะเป็นอันตรายไปนั่นเอง แต่ก็ยังมีทั้งโซจูลี่และก็พี่ชายเฮยชิง ก็ได้เข้ามาหาพระเอก ได้กล่าวขอบคุณพระเอกในสิ่งที่พระเอกคอยช่วยเหลือเกาะมังกรของเขา จนท้ายที่สุดแล้วจักรพรรดิมังกรก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาอีกครั้ง ถึงแม้ว่าในตอนนี้พวกเขานั้นจะไม่สามารถรับรู้ได้เลย ว่าจักรพรรดิมังกรคนเก่านั้นไปไหน แต่การถือกำเนิดจักรพรรดิมังกรคนใหม่ของเกาะมังกร ในตอนนี้การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของเกาะมังกรของพวกเขา มันก็คงจะเกิดขึ้นแล้วนะครับผมซึ่งทางด้านของพระเอกก็ได้กล่าวขอบคุณไปเหมือนกันนะครับผมที่คอยดูแลเขาในตลอดระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมานี้แถมมันก็ยังไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะครับเพราะหลังจากที่พระเอกได้รับโลหิตจักรพรรดิมังกรมาจากแม่นางจือเยียนในตอนนี้ร่างกายของเขาปกคลุมไปด้วยเกาะมังกรคล้ายๆกับเกาะมังกรล่องหนนะครับแต่โซโจลีก็ได้บอกกับพระเอกไปเลยว่าเกาะมังกรนี้มันไม่ใช่เหมือนเกาะมังกรปกตินะครับผมเพราะได้รับการสืบทอดมาจากจักรพรรดิมังกรรุ่นปัจจุบันนี้ก็เลยทำให้ถ้าเกิดว่าถูกการโจมตีที่แข็งแกร่งมากๆนะครับก็ยังสามารถที่จะป้องกันมันได้เรียกได้เลยว่าแม้แต่กระทั่งสายฟ้าสุดแข็งแกร่งเปลวเพลิงสุดแข็งแกร่งสามารถต้านทานได้หมดเลยนะครับผมเรียกได้เลยว่าพระเอกได้รับโชคดีอย่างยิ่งใหญ่ในตอนนี้แล้วนะครับแต่ว่าน้องโซจูลี่ก็ได้บอกกับพระเอกไปเหมือนกันจือเยี่ยนในตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะออกมาพบเจอกับพระเอกได้เพราะตัวเธอนั้นกำลังดูดซับผลต้นกำเนิดวิญญาณมังกรอยู่ในตอนนี้นะครับยังไม่สามารถดูดซับมันได้จนหมดก็คงจะต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรกว่าเธอนั้นจะสามารถฟื้นกลับขึ้นมาได้อีกครั้งนะครับในตอนนั้นเองพระเอกก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 วันพักอาศัยอยู่ยังเกาะมังกรแห่งนี้จนกว่าเธอนั้นจะได้ตื่นขึ้นมานะครับทางด้านของพระเอกก็เลยได้มายังสถานที่หนึ่งซึ่งก็จะเป็นคล้ายๆกับสถานที่เก่านะครับที่มังกรหรือว่าเพลิงมังกรที่พระเอกนั้นได้มาก่อนหน้านี้พระเอกเคยได้สัญญากับมันไปว่าจะพากลับมาที่เผ่ามังกรนะครับเพื่อให้มันกลับมาสู่บ้านเกิดของมันนึกถึงความทรงจำเก่าๆที่เคยได้อยู่ร่วมกันกับอาจารย์หรือว่าเจ้านายคนเก่าของมันนะครับซึ่งตัวมันก็ได้กล่าวขอบคุณพระเอกไปได้มาชื่นชมบรรยากาศเก่าๆที่อยู่ในเกาะมังกรแห่งนี้แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับในตอนนี้ตัวมันก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าต่อจากนี้ไปเจ้าเป็นเจ้านายของข้าและข้าก็จะคอยติดตามเจ้าต่อจากนี้เป็นต้นไปแถมก็ว่าในตอนนั้นเองนะครับพี่ชายเฮยชิงก็จะสามารถหาสถานที่ที่พระเอกนั้นต้องการให้กับพระเอกแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่มีพลังงานสายฟ้ามากมายตามที่พระเอกนั้นต้องการนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่ายิ่งเข้าไปลึกเรื่อยๆมันก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเหมือนกันตัวเขาเองก็เป็นห่วงพระเอกนะครับเพราะถ้าเกิดว่าพระเอกเป็นอะไรไปเกรงว่าก็อาจจะถูกจักรพรรดิมังกรเล่นงานฉีกเนื้อออกมาก็เป็นได้แต่ว่าพระเอกก็ได้ยืนยันแล้วนะครับว่าตัวเขานั้นมาที่นี่เพื่อมาดูดซับพลังงานจากพลังสายฟ้าเท่านั้นก็ไม่ได้มีอะไรมากอย่างแน่นอนนะครับก่อนที่เขาก็จะได้ปล่อยให้พระเอกนั้นเริ่มทำการดูดซับพลังเหมือนกันโดยพระเอกก็ได้นำเอาหุ่นเชิดของเขามาก่อนหน้านี้หุ่นเชิดของพระเอกถูกโจมตีจนแบบว่าร้าวไปหมดเกือบพังแล้วนะครับผมก็จะมีเพียงแค่พลังสายฟ้าเท่านั้นที่จะสามารถช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งและก็ฟื้นฟูความแข็งแกร่งที่ส่วนที่มันพังไปให้กลับมาเป็นปกตินั่นเองนะครับก่อนที่พระเอกจะได้เริ่มทำการใช้พลังสายฟ้านี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับหุ่นเชิดของพวกเขาไปนะครับซึ่งก็สามารถทำได้สำเร็จจริงๆนะครับใในตอนนี้เหล่าหุ่นเชิดของพระเอกก็กำลังทำการซ่อมแซมด้วยตนเองโดยการพลังดูดซับพลังสายฟ้าเข้าสู่ในร่างกายของพวกมันนะครับด้านของพระเอกเองก็ได้เริ่มทำการดูดซับพลังของเขาเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของตนเองเหมือนกันเพราะตัวเขาเองไม่จำเป็นที่จะต้องใช้พลังภายนอกนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือชีวิตตัวเองนะครับตัวเขาคงจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่จะใช้พละกำลังของตัวเองในการปกป้องตัวเองให้ได้เหมือนกันนะครับก่อนที่พระเอกจะทำการดูดซับพลังกันต่อไปแถมก็ดูว่าในตอนนี้พระเอกก็สามารถทำได้สำเร็จจริงๆนะครับตัวเขาสามารถเลื่อนระดับพลังของตนเองขึ้นมาอยู่ในระดับเซียนยุทธ5ดาวแล้วนะครับในตอนนี้ก็เรียกได้เลยว่าแข็งแกร่งขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเลยในตอนนี้นะครับแต่เราก็ดูเหมือนว่าในตอนนั้นเองมันจะมีพลังสายฟ้าบางอย่างรวมถึงรูปร่างลักษณะของจิตวิญญาณงูนะครับพุ่งเข้ามาในการเข้าโจมตีพระเอกในตอนนี้ก็สัมผัสได้ถึงอันตรายยากที่เขานั้นจะสามารถรับการโจมตีได้เขานั้นก็ต้องรีบพุ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับแต่มองดูอีกครั้งก็คือการโจมตีนั้นมันไม่ได้โจมตีเข้ามาใส่ตัวเขาแต่อย่างใดแถมมันก็ยังมีท่านโซผู้หนึ่งได้ปรากฏตัวมาซึ่งร่างกายของเขาก็เรียกได้เลยว่าสะบักสะบอมเหมือนถูกซ้อมมาเลยก็ว่าได้นะครับก็จะมีพลังจิตวิญญาณงูสายฟ้านะครับพุ่งเข้าโจมตีเข้ามาแบบรัวตัวเขาที่ได้มาเจอกับเอกก็ได้ขอร้องให้พระเอกนั้นช่วยเหลือเขาในการจัดการกับพวกสัตว์อสูรนี้นะครับทางด้านของพระเอกก็ไม่ได้ช่วยแต่อย่างใดก็ยังได้พูดบอกไปเลยความแข็งแกร่งของข้าเพียงแค่นี้ไม่สามารถที่ช่วยเหลือท่านได้หรอกพระเอกนี้ก็ได้พุ่งหนีไปเหมือนกันนะครับตัวเขาก็รู้สึกถึงในความสามารถของพระเอกเลยในด้านความเร็วแบบนี้ก็เรียกได้เลยว่ารวดเร็วจริงๆนะครับก็ไม่ได้หนีไปจากพระเอกนะครับผมพุ่งตามพระเอกไปเรื่อยๆจนพวกเขาก็ได้มาหยุดอยู่ยังสถานที่หนึ่งนะครับซึ่งท่านโสผู้นี้ก็ได้กล่าวชื่นชมในด้านความสามารถพรสวรรค์ของพระเอกเลยนะครับผมที่สามารถที่จะเข้ามายังสถานที่นี้ได้ทั้งที่ความแข็งแกร่งก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายอะไรขนาดนั้นอยู่เพียงแค่ระดับเซียนยุทธ5ดาวเท่านั้นนะครับซึ่งปกติแล้วคนที่เข้ามาได้นี่ก็คือต้องแข็งแกร่งเซียนยุทธ7ดาวขึ้นไปนะครับถึงจะสามารถต้านทานแรงกดดันจากการโจมตีสายฟ้านั้นได้เพราะไม่อย่างนั้นแล้วถูกสายฟ้าโจมตีนี่เละเทะเป็นเถ้าถ่านได้เลยนะครับแต่ตัวเขานั้นก็ได้ชวนพระเอกเข้าไปยังส่วนที่ลึกที่สุดในป่าแห่งนี้นะครับอยากจะพาพระเอกนั้นไปผจญภัยนั่นเองแต่สุดท้ายพระเอกก็ได้ตอบปฏิเสธอย่างเต็มที่ความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ไม่มากพอถ้าเกิดว่าตามไปก็คงจะต้องตายเปล่าๆแน่ๆเลยครับพระเอกก็ได้ตอบปฏิเสธอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าท่านโสผู้นี้จะได้กล่าวดูถูกพระเอกไปว่าเป็นเพียงแค่เด็กหนุ่มเท่านั้นแต่ไม่ได้มีความกล้าหาญใจกล้าหาญเลยช่างแบบว่าอ่อนด้อยมากๆเนี่ยแต่ว่าเอกก็ไม่ได้สนใจนะครับผมคือพระเอกก็ยังตอบยืนยันเหมือนเดิมนะครับว่าตัวเขานั้นไม่ไปเป็นอันเด็ดขาดนะครับในตอนนี้เขาก็เลยได้กล่าวชื่อเสียงเรียงนามของตัวเองให้กับพระเอกได้รู้จักมีนามว่าหวังนะครับผมซึ่งก็อยากจะให้พระเอกรู้นะครับผมว่าคนที่ชื่อหวังของเขานั้นก็คือมีชื่อเสียงเรียงนามใครที่ได้ยินชื่อก็ต้องรู้นะครับแต่สุดท้ายแล้วพระเอกก็คือไม่รู้อะไรเลยนะฮะก็ไม่ได้พูดอะไรกันต่อไปนะครับในตอนนี้เขาก็ได้ขอตัวลาออกจากพระเอกไปเหมือนกันทางด้านของพี่ชายเฮยชิงก็ได้กลับมาหาพระเอกนะครับผม เหมือนได้ยินเสียงอึกระทึกเหมือนกับมีการโจมตีก่อนหน้านี้ เขาก็เลยมาตรวจสอบดูนะครับ กลัวว่าพระเอกนั้นจะเป็นอันตรายแต่สุดท้ายพระเอกก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ พวกเขาก็ได้มุ่งเดินทางออกไปจากสถานที่แห่งนี้ ทางด้านของท่านโสวัง ในตอนนี้ก็มีความสนใจในตัวพระเอกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผมหลังจากที่รับรู้พระเอกว่ามีนามว่าเซียวเหยียนนั้น ก็เหมือนจะคุ้นๆหูมาบ้างนะครับผม แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะจดจำพระเอกได้ และหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มุ่งเดินทางกลับมาหาแม่นางจือเอียน โดยก็จะมีท้าวโซจูลี่คอยดูแลแม่นางจือเอียนเป็นอย่างดี ในการดูดซับผลต้นกำเนิดมังกรในตอนนี้ แถมทางด้านของแม่นางชิงหลิง ตัวเธอก็ได้ออกมาจากการดูดซับพลังแล้วนะครับ ซึ่งการมาดูดซับพลังในเกาะมังกรแห่งนี้ทำให้ตัวเธอนั้นได้รับผลประโยชน์มากพอสมควรนะครับเลื่อนขั้นไปอยู่ในระดับเซียนยุทธ6ดาว ก็เกินไปกว่าพระเอก1ระดับแล้วนะครับผม พระเอกก็ได้กล่าวขอบคุณไป ในการที่คอยช่วยเหลือแม่นางชิงหลิง ในตลอดระยะเวลาหลายวันที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งท่านโซจูลีก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ถือได้เลยว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน แต่ก็ได้บอกกับพระเอกไปว่าในตอนนี้แม่นางจือเยี่ยนก็คงจะไม่สามารถฟื้นสติกลับมาได้เร็วๆนี้ ก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาหลายวันเหมือนกัน พวกเขายังไม่สามารถที่จะกำหนดได้ ว่าเธอนั้นจะดูดซับพลังผลต้นกำเนิดวิญญาณมังกรได้มากแค่ไหนนะครับผม ก็คงจะต้องรอกันต่อไป ซึ่งพระเอกก็ไม่ได้มีระยะเวลาในการรอไปมากกว่านั้นแล้วนะครับ เพราะตัวเขานั้นก็คงจะต้องมุ่งเดินทางกลับไปที่หอดาวตกเหมือนกัน สุดท้ายแล้วพระเอกก็ได้ขอตัวลาออกไปนะครับ ทางด้านของท่านโซจูลีก็ได้มอบปลาหยกให้กับพระเอกไป1ชิ้น ถ้าเกิดว่าอยากกลับมาที่เกาะมังกรของพวกเขา เพียงแค่บีบป้าหยกนี้ทิ้ง มันก็จะเกิดประตูมิติในการมุ่งเดินทางมาที่เกาะมังกรของพวกเขาได้เหมือนกันนะครับ ก่อนที่พระเอกจะได้ขอตัวลาออกไป หลังจากที่พระเอกมุ่งเดินทางกลับมาถึงที่หอดาวตกแล้วนะครับผมก็จะมีเซียนยุทธเฟิงรวมถึงอาจารย์เย่าเหลามารอพระเอกอยู่แล้วนะครับ เพื่อมาบอกข่าวดีกับพระเอกนั่นเอง ว่าพวกเขาในตอนนี้สามารถหาเบาะแสของบัวเพิงมารพิสูจน์ได้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งใน EP นี้ก็จบกันไปก่อนนะครับผมสำหรับ EP ที่ล่าสุดแล้วนะครับผม EP หน้าคลิปหน้าตอนหน้า เดี๋ยวมารับชมกันได้ใหม่นะครับผม ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย